โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับผมหมวกยิ้ม Channel นะครับก็วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการเพิ่มวิดีโอไว้ดูภายหลังแล้วก็การสร้าง playlist นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงพัดลมดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากครับอยู่ที่นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับก็สมมุติว่าเพื่อนๆมีคลิปที่อยากจะเก็บไว้ดูอาจจะนั่งทำงานอยู่อาจจะยังดูไม่ได้นะครับก็จะเก็บไว้ดูตอนเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติผมจะเซฟคลิปนี้ไว้ดูภายหลังนะครับก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับให้เลื่อนเมาส์มาตรงที่มีจุด3จุดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นมันก็จะมีอยู่3ตัวเลือกนะครับอันแรกคือเพิ่มลงในคิวนะครับอันนี้เดี๋ยวไม่ขอพูดนะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือบันทึกไปยังดูภายหลังนะครับแล้วก็นะครับติดติดกันเลยนะครับบันทึกไปยัง playlist นะครับก็เดี๋ยวเอาอันแรกก่อนสมมุติผมจะบันทึกไว้ดูภายหลังครับก็ลองคลิกดูครับปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นว่าบันทึกไว้ดูภายหลังแล้วนะครับแล้วจะเข้าไปดูยังไงก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ครับซ้ายมือนะครับที่มันเป็นรูปนาฬิกาอยู่นะครับแล้วก็เขียนว่าดูภายหลังนะครับก็คลิกเข้าไปครับเห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอเพื่อเก็บไว้ดูตอนที่เราอยากดูนะครับโอเคเดี๋ยวมาต่อเรื่องถัดไปนะครับก็คล้ายๆกันนะครับก็คือการบันทึกไปยัง playlist นะครับแต่อันนี้มันจะสามารถแยกหมวดหมู่ได้ชัดเจนนะครับผมจะยกตัวอย่าง2คลิปนะครับคลิปแรกนี่เป็นคลิปเพลงนะครับผมจะแยกหมวดหมู่ไว้ให้ไปอยู่ในโฟลเดอร์ของเพลงนะครับก็คลิกเหมือนเดิมครับแล้วก็มาคลิกที่บันทึกไปยัง playlist นะครับจากนั้นมันจะยังไม่มีนะครับถ้าเราไม่สร้างนะครับตรงอันนี้คือการดูภายหลังนะครับเราก็มาคลิกที่สร้าง playlist ใหม่ครับแล้วก็ป้อนชื่อ playlist นะครับสมมุติผมจะแยกหมวดหมู่ให้ชัดเจนนะครับผมก็จะพิมพ์ว่าเพลงจากนั้นให้มาดูที่ความเป็นส่วนตัวครับในกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆตั้งไว้ที่สาธารณะนะครับคนอื่นที่ติดตามช่องของเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าเพื่อนๆเซฟ playlist อะไรไว้ดูบ้างครับผมแนะนำว่าให้เป็นส่วนตัวดีกว่าครับโอเคจากนั้นกดสร้างครับแล้วก็จะเซฟอีกวิดีโอนึงเป็นแบบคลิปตลกก็คลิกเหมือนเดิมบันทึกไปยัง playlist แล้วก็สร้าง playlist ใหม่ ก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับพิมพ์ตามใจเพื่อนๆนะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตามผมนะครับแล้วก็ตั้งไปที่ส่วนตัวนะครับแล้วก็กดสร้างครับทีนี้เราก็มาดูตรงนี้มันจะเพิ่มให้อัตโนมัติเลยนะครับทางซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเพลงอันนี้คือที่เราสร้างอยู่เมื่อกี้แล้วก็คลิปตลกพอเพื่อนๆไปเจอเพลงที่อยากฟังจะเก็บไว้ฟังเราก็แค่มาคลิกที่ตรงนี้นะครับที่มุมจุด3จุดตรงนี้ครับแล้วก็บันทึกไปยัง playlist นะครับแล้วก็เลือกว่าไอคลิปเนี้ยมันคืออะไรนะครับถ้าเป็นเพลงก็คลิกไปที่เพลงแล้วก็กดปิดไปเลยครับมันก็จะบันทึกให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเห็นไหมครับการทำอย่างนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถบันทึกเป็นหมวดหมู่จะได้แบบแยกชัดเจนนะครับว่าแต่ละ playlist คืออะไรนะครับจะได้แบบกดดูได้แบบไม่งงนะครับถ้าแบบ มั่วๆกันอย่างเงี้ยก็แบบมันจะงงนะครับมันจะหายากนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เรายังอยู่ในเรื่องของ Basic YouTube อยู่นะครับส่วนจะไป Advanced เมื่อไหร่ก็รอติดตามนะครับตอนนี้ผมพยายามจะเก็บรวบรวมพื้นฐานของ YouTube ให้หมดก่อนนะครับจะพยายามไม่พลาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนิดนึงนะครับในการทำ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อรอชมคลิป ใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับใครที่มีอะไร สงสัยนะครับให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้สอนเกี่ยวกับการทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม